นี่เขาอยากปิดเมืองจนถึงพฤษภามิถุนายนนั่นมันครึ่งปีเลยนะคะครึ่งปีเลยนะคะไม่ได้
ตายเลยนะพี่พี่แขกตายฮะ
เพราะว่ากว่าตามกำหนดเนี่ยกว่าจะคุยกันเรื่องพรบงบประมาณรายจ่ายสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยก็เดือนมิถุนายนแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเรียกร้องเรื่องการกู้เงินใช่ไหมคะ
ต้องยืนยันว่าไม่ได้
รีบทำฮะ
อืม
รีบทำก่อน แล้วก็เรื่องพวกนี้เลื่อนมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นแบบไอ้งบประมาณที่ปีที่ผ่านมาอีก ซึ่งเอามาใช้กันในเดือนกุมภาพันธ์
เออ
มันจะต้องเตรียมความพร้อม
ล่าช้า
และนี่ไม่ใช่สภาวะปกติ
ค่ะ
นะฮะ แม่
ก็รัฐบาลไม่ทำเรื่องมาสภาก็คงจะทำอะไรไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่สับไม่ใช่
สภาเรียกร้องดีครับแม่
<laughs> ไม่ใช่สภาวะปกติ แต่ไม่ใช่สภาวะยกเว้น
อ่า
อืม
พี่แขกพูดถูก
ต้องต้องเอาให้ชัด
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะพวกนี้
เพราะเพราะชอบเอาสองคำนี้มา มาหลอกให้ประชาชนงงๆ
อืม
อืม
แล้วฉวยโอกาสใช้ทำให้กลายเป็นสภาวะยกเว้น
นะฮะ
ค่ะอ่ะ
แม่
ทีนี้มาถึงพูดถึงเรื่องสภาแล้วก็สภามีกรรมาธิการใช่ไหมคะแต่นี้เป็นกรรมาธิการของวุฒิสภาค่ะล่าสุดราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศวุฒิสภาเรื่องตั้งกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว
โหนี่คือใครฮะเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลย
ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งวันหลังจากที่รู้เนี่ยค่ะคือตั้งขึ้นมาแทนตำแหน่งที่ว่างนะคะตั้งพลเอกปรีชาจันโอชา
เฮ้ย นี่มันบิดาแห่งการ work from home นี่นะ
โดนตั้งฉายาแบบนั้นไปแล้วเหรอคะ
สามร้อยกว่า วันใช่ไหมฮะ ที่ไม่ไปทำงานแต่รับเงินเดือนครบ แต่คิดไปคิดมาก็ถูกนะพี่แขก
กรรมาธิการท่องเที่ยว
เพราะแกเที่ยวอย่างเดียวไง ไม่เคยทำงานเลย เพราะฉะนั้นแกคงมีวิธีการต่างๆ ในการชักจูงให้คนไม่ทำงานและเที่ยวอะ
ออกมาท่องเที่ยวเหรอคะ
เอ่อ
เขา work from home
work from home บิดาแห่ง work from home
ผู้มาก่อน
นี่
นะ
การ
แต่นี่ก็อยู่ใน
หรือมีบางคนบอกว่าเป็นบิดา of not working but get paid เหมือนกันนะ
คือถูกวิพากษ์วิจารณ์ตอนนั้นสนชไงคะที่เขาดูว่าใครขาดลามาสายเนี่ยพลเอกปรีชาลาไป
อ่า ลาถึงสามร้อยเก้าสิบสี่ วันนะฮะ จากทั้งหมด สี่ร้อย วัน หรือปีนั้นเนี่ยมาทำงานเพียงแค่ หก วันเท่านั้น
โห
แต่รับเงินเดือนเต็มนะ
รับเงินเดือนเต็มนะฮะมาเป็นสวต่อด้วย
เนี่ยแหละค่ะ พอมีราชกิจจาประกาศแบบนี้เอาไปแชร์วิพากษ์วิจารณ์กันเต็มโซเชียลเลยค่ะ
นะฮะ ทำเป็นทำเป็นเล่นนะ แกอาจจะมียุทธวิธีอะไรดีๆก็ได้นะ เฮ้ยบรรดาข้าราชการอ่ะ เดี๋ยวผมมีวิธีให้พวกคุณไปเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรับเงินเดือนเต็มได้
แล้วก
แม็่
ภาพนี้ก็จะตัดกับภาพชาวบ้านที่ไปคุณคุณป้าที่ไปกระทรวงการคลังสิแล้วก็ร้องไห้นะที่ไม่ได้เงิน
อืม อ่า
ห้าพัน บาทแขกคิดว่าสองภาพนี้ก็จะเป็นที่ที่ทิ่มแทงหัวใจประชาชนพอสมควร
นะฮะ นะฮะ และแต่แต่ผมมีความรู้สึกว่าคุณคุณประยุทธ์ไม่ฉลาดในเรื่องนี้นะฮะ
แต่ช่วงนี้
หรือรัฐบาลเองก็ไม่ฉลาด หรือสวเองก็ไม่ฉลาดด้วยที่จะเอาน้องชายของท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะ
หมายความว่า อืม
ซึ่งก็มาเป็นสวนี่มันก็ตลกอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ เอ่อ แล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งอะไรในลักษณะแบบนี้ด้วย
เป็นสนช เป็นสวแล้วตอนนี้ได้เป็นกรรมาธิการการท่องเที่ยวในวุฒิสภาใช่ไหม
อืม
อยากจะเขียนคำว่าสภาสภาผัวเมียที่สลิ่มเกียรตินักเกียรติหนาในสมัยก่อนเนี่ย
นะฮะ ยุคนี้จัดหนักยิ่งกว่าอีกนะฮะแต่สลิม
นี่แหละค่ะเขาก็ว่ากันแบบนี้แหละ
ไม่รู้เลิกสนใจการเมืองไปแล้ว ตอนนี้ไปโพสต์ขายของในเพจจุฬาก่อน
เอาแต่ว่าช่วงนี้เที่ยวไม่ได้นะคะเพราะว่าสายการบินต่างๆก็หยุดทำการไปเหมือนกันแล้วก็ทำให้มีข่าวว่าการบินไทยตอนนี้ระส่ำหนักคาดว่าจะจ่ายเงินเดือนพนักงานได้แค่สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนเมษายนทำให้คุณสมคิดต้องรีบเลยค่ะวันนี้ประชุมนะคะ
ผมเห็นรีบมาไม่รู้กี่ปีแล้วอะ คุณสมคิดเนี่ยพูดตลอดเดี๋ยวเราต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องทำอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องรออยู่บนโพเดียม
เรื่องแผนฟื้นฟูใช่ไหม
แล้วไงฮะคุณจะเอาไงคุณจะแปรรูปไหมคุณจะไม่แปรรูปคุณจะทำอะไรกับมัน
วันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดี เพราะว่าวันนี้ประชุมกับเรื่องแผนฟื้นฟูการบินไทยร่วมกับคุณอุตมะคุณศักดิ์สยามรัฐมนตรีคมนาคมบอกว่าที่ผ่านมาการบินไทยประสบปัญหาการดำเนินงานมาตลอดเมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ยกระทบรายได้ของบริษัทมากขึ้นวันนี้ยังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดแต่ว่าจะหาทางออกยอมรับค่ะสถานการณ์การบินไทยเหนื่อยค่ะ
ง่ายนิดเดียวฮะการที่โค้กกระป๋องที่ขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตกระป๋องเล็กๆขายอยู่เจ็ดบาทเนี่ยนะฮะ ให้มันเข้าถึงการบินไทยในราคาที่เจ็ดบาทที่เขาค้าปลีกกันอยู่คุณทำแค่นี้ได้คุณจะ
อืม
save การบินไทยได้ไม่ใช่เจ็ดบาทนั้นซื้อกันที่ยี่สิบบาท
อืม
แล้วก็ออกมาบ้าบอกันอย่างเงี้ยนะฮะหาทางที่จะซื้อเครื่องบินใหม่กู้กันอยู่นั่นน่ะแต่ระบบการบริหารจัดการของคุณมีปัญหาแบบนี้ทำยังไงก็พัง
ค่ะอืม
ก่อนหน้านี้เขามีการตั้งคณะกรรมการเกี่ยวกับแผนการฟื้นฟูกันมาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ทำแล้วอะ
แต่ว่านี่เขาตั้งคณะกรรมการอย่างไม่เป็นทางการขึ้นมาอีกมีตัวแทนจากกระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคมดูแนวทางเร่งด่วนใน สามถึงหก เดือนข้างหน้าให้การบินไทยสามารถแข่งขันได้และยังคงเป็นสายการบินแห่งชาติต่อไปบอกว่าคณะทำงานนี้เนี่ยจะทำงานให้เร็วค่ะปัญหาสภาพคล่องของการบินไทยจะเป็นตัวขีดเส้นเรื่องนี้ซึ่งจะต้องมีแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งสั้นทั้งยาวควบคู่กันไปทุกฝ่ายอยากเห็นการบินไทยกลับมาทำการบินได้แต่ต้องอาศัยความร่วมมือ
เออ อันนี้ถามจริงเหอะตั้งแต่คุณสมคิดอยู่ในตำแหน่งนี้มาเนี่ยคุณสมคิดทำอะไรประสบความสำเร็จบ้างสักที่หนึ่งอะสักอย่างหนึ่งอะ
สักอย่างหนึ่งนะ
พี่แขกลึกนึกออกไหมผมนึกไม่ออกจริง นะฮะ
ก็มีคุณสมคิดที่ยังทำอะไรไม่สำเร็จ แล้วก็มีคุณอุตมะที่พูดมาทีไรก็นึกว่าหาวอยู่
แล้ว <laughs> นะ
แล้ว แล้วก็เนี่ยอย่า
แล้ว
อย่าให้ อย่าให้มันสะเทือนใจประชาชนนะ ว่าจะเอาเงินภาษีไปอุ้มกันอีกเท่าไหร่ค่ะอืม
สองหมื่นห้าพันล้านบาทนะพี่แขก ประเด็นก็คือคำถามก็คือว่าคุณจะแก้ปัญหาแบบเดิมๆแล้วมันก็ทำให้การบินไทยตกอยู่ในสภาวะขาดทุนแบบนี้แบบเดิมๆยังจะทำอีกทำไมมันมี option อื่นๆอีกเยอะแยะทำไมไม่รู้จักคิดไม่รู้ที่จักที่จะเอามาใช้นะฮะคุณจะแปรรูปได้ไหมคือขายเลยดิให้เอกชนเข้ามาบริหารเลย
มันเป็นสายการบินแห่งชาติ
ก็เป็นสายการบินแห่งชาติได้อยู่แล้วฮะแม้มันจะเป็นเอกชนถือหรืออยู่หรือเปล่าถูก
เหมือน Japan Airlines นะ
ไหม
Japan Airlines ก็ขายให้ Kyocera ใช่ไหมคะอืม
ใช่นะฮะ แล้วเขาก็บริหารจัดการได้จนกลับมามีกำไร
จากที่เจ๊งเลยนะ
จากที่เจ๊ง
ก็เนี่ยค่ะ
ล้มละลายต้องประกาศ
สุดๆนะฮะ
bankruptcy ก่อน
ใช่ไหม
แล้วก็ฟื้นฟูกิจการ
ฟื้นฟูหรือไม่ก็เปลี่ยนนี่เลยฮะคุณก็ไปเปลี่ยนใช้ระบบแบบสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็ได้
ค่ะ
นะฮะก็คือให้กองทุนความมั่งคั่งของรัฐซื้อมาเลยแต่เวลาคุณบริหารไม่ต้องเอานักการเมืองไม่ต้องเอาข้าราชการอะไรพวกนี้ไปนั่งบริหารเป็นระบบเอกชน
ค่ะ
อ่ะอันนั้นก็เป็น option ที่เขาประสบความสำเร็จในในประเทศที่มีคนอยู่สี่ล้านคนน่ะ fleet เท่าเราใช้มีแอร์เท่าเราอะไรพอๆกับเราหมดเลยเขามีกำไรเรามีประชากรเจ็ดสิบล้านคนน่ะนะฮะ fleet เท่ากับของสิงคโปร์แต่คุณเจ๊งอ่ะแปลว่าอะไรคุณไม่ได้ทำเซิร์ฟเพื่อประชาชนคนในประเทศนี้เลย
อืม
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณจะอ้างความเป็นสายการบินของชนชาติเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรแล้วอะเพราะคนก็บินอย่างอื่นกันเยอะแยะเต็มไปหมด
ค่ะ
ตอนนี้เราไม่ได้ภูมิใจเรื่องสายการบินแห่งชาตินะ เวลาเราเราจะเลือกว่าเราจะบินสายการบินอะไรอะค่ะ
อืม
เราบินสายการบินของชาติไหนก็ได้ที่ให้บริการที่ดีที่สุดและราคาที่ดีที่สุด
ใช่
เราไม่ได้บินด้วยสำนึกชาตินิยมว่า อุ๊ย ต้องอุดหนุนการบินไทย สายการบินอึ้งหลวง
แล้วก็จบแล้วอะยุคที่แบบอุ๊ยกลัวแอร์พูดภาษาไทยไม่ได้ไม่กล้าบินสายการบินอื่นก็พูดกันได้หมดแล้ว
ใช่
ใช่ไหมและสายการ
เออ
ค่ะ
บินอื่นก็จ้างคนไทยไปเพียบ
ใช
ค่ะ ถา
่
ถูกไหม
มว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือไม่เนี่ย คุณสมคิดก็ยังบอกว่าขอให้คณะทำงานไปพิจารณาก่อนแล้วกัน คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
พอแล้วคุณพิจารณามากี่ปีแล้วครับคุณพิจารณามากี่ปีแล้วคุณสมคิด
จะพิจารณาอย่างไร <laughs> ค่ะ อ่ะ
คุณสมคิดจะโผล่มาผลุบผลุบโผล่โผล่แล้วก็พูดอะไรแบบนี้แล้วหายตัวไปแล้วทำให้ทุกอย่างมันเจ๊งอ่ะมันไม่ได้แล้ว
หล่อนะ ตอนพูดหล่อนะ
นี่นี่ขอเข้ามาอยู่ใน Death Net Death Note ของผมอีกอันหนึ่งได้ไหมนะนอกเหนือจากคุณจุรินทร์ที่ต้องไปแล้วเนี่ยนะฮะคุณอุตตมะก็ควรจะต้องไปด้วย
คุณจุ จุติไกรฤกษ์
จุติไกรฤกษ์ต้องไปและคุณสมคิดก็ควรจะไปด้วย
คุณสมคิด โอ
ไป้ได้แล้วครับพวกคุณไม่มีประโยชน์อะไรเลยและนายก
Death Note ค่ะ
ขอรัฐมนตรีแรงงานอีกคนได้ไหม
รัฐมนตรี โอ้ไปไปพี่คุณ
ป้อมเตา <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสภาวะแบบนี้ไม่ใช่แค่การบินไทยที่เดือดร้อนนะครับ
นะ
สายการบินภายในประเทศ แปด แห่ง ก็มีการออกเอกสารถึงคุณอุตตมะรัฐมนตรีคลังสอบถามความคืบหน้าซิว่ามาตรการเยียวยาผู้ประกอบการสายการบิน ที่จะต้องหยุดทำการบินไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำอย่างไร ในเอกสารสอบถามถึงประเด็นหลังจากที่หยุดไปทั้งไทยสมายบางกอกแอร์เวย์นกแอร์นกสกู๊ตแอร์เอเชียแอร์เอเชียเอ็กซ์ไทยไลออนแอร์ไทยเวียดเจ็ตเนี่ยยื่นหนังสือเลยนะคะ
อืม
ถึงการขอกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือ soft loan วงเงินโดยรวมประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อประคองธุรกิจและรักษาสภาพการจ้างงาน
โทษนะฮะพวกคุณเป็นเอกชนพวกคุณก็ไปเคลียร์กับธนาคารเอกชนเอาเอง
อืม
อืม
เอาล่ะแต่ส่วนหนึ่งเห็นด้วยว่ามันมีคำสั่งของรัฐที่มันเข้ามามีผลกระทบก็ต้องหาวิธีการเยียวยานะฮะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของการอุ้มนะมันคนละประเด็นกัน
ค่ะอืม
แต่เขา
นะฮะและอีกอย่างคือมันเป็นทั้งโลกมันหยุดทั้งโลก
ค่ะ
อืม
เขาอยากได้ความชัดเจนเรื่องแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้วย
นะครับ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าสายการบินก็ก็แย่ไป เพราะว่าไม่มีการท่องเที่ยว
อืม
แต่อันนั้นน่ะต้องให้เขานะ
ด้วยเหมือนกัน
อืม
แผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวและหนึ่งในแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวก็คือ
อันนี้ต้องมีให้เขา
exit strategy
อ่า
อืม
reopening ไม่ใช่การมาถือไม้เรียวบอกว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือหรือถ้ายังดื้อเนี่ยเราจะปิดต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าลำพังลำพังเรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้อยากไปไหนนะ แต่ว่าสายการบินเนี่ยธุรกิจเขายังต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน
อืม
อ่า
ตลอดเวลาเขาต้องอยากฟังว่า
ใช่
อืม
รัฐบาลจะมีเงื่อนไขของการเปิดเมืองอย่างไรแล้วจะทยอยเปิดกี่กิจการ
อืม
แต่ละกิจการจะเปิดโดยกฎและคู่มือการทำงานใหม่ๆอย่างไร
อืม
การบินที่จะเริ่มต้นครั้งใหม่นั้น เอ่อ ในเครื่องบินที่เคยนั่งได้ สามร้อย คนอาจจะเหลือรับได้แค่ หนึ่งร้อย คนไหม
อืม
จะต้องแอร์โฮสเตสต้องแต่งตัวอย่างไร
ใช่
ผู้โดยสารทุกคนต้องใส่ face shield ทุกคนไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือคุณต้องออกแล้ว
อืม
แล้วคุณก็ต้องให้แผนเขาแล้วว่า คุณจะเปิด ได้เมื่อไหร่
อืม
คุณต้องบอกแล้ว
แล้วแผนรองรับนะ tourist
แล้วแผนลอง
tourism แบบ social distancing เป็นยังไง
ใช่
นี่เป็นนวัตกรรมที่เรา
คุณคุณต้องทำคุณต้องทำให้เขาเห็นความหวังว่าเขาจะเริ่มทยอยเรียกว่า
คิดออกมาได้เลยนะ
activate แต่ละ department ในบริษัทของเขาอย่างไรไม่อย่างนั้นเขาจ่ายเงินเดือนพนักงาน
อืม
in vain อะหมายความว่าจ่ายเงินเดือนไปโดยไม่มีไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของการจ่ายเงินเดือนฟรีๆโดยที่ไม่มี income ไม่มีรายได้เข้าบริษัทเลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยไอ้ไอ้กระบวนการนี้มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ถ้าเขาไม่รู้ว่ากระบวนการนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่เขาก็วางแผนอะไรไม่ได้แล้วเขาจะวางแผนงบการเงินงบการบริหารของเขาไปยังไงแล้วเรื่องอะไรเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราจ่ายเงินเดือนคนไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมา
อืม
activate กิจการเราเมื่อไหร่
อืม
อืม
คือคือไม่ใช่ว่าเขาจะไม่อยากจ้างงานคนนะเพราะว่าถ้าเขาเอาคนออกแล้วจ้างใหม่เนี่ยเขาก็เดือดร้อน
ใช่
แล้ว train คนอะไรใหม่เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ sector ของเอกชนเขาต้องการก็คือมาตรการของคุณคืออะไรเป๊ะๆหน่อยไทม์ไลน์ให้มันเป๊ะๆหน่อยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ทั้งประชาชนทั้งภาคธุรกิจตอนนี้อยากได้แผนจากรัฐบาลให้มองไปข้างหน้าหน่อย
ไม่ได้ฮะ
ค่ะ
ว่าจะทำอย่างไรหลังจากที่วิกฤตซาลง
นะฮะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวเปิดไป สิบสี่ วันแล้วติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้วจะทำยังไง ท่านคุณหมอฮะ ถ้าคุณไม่มีวัคซีนและไม่มีวัคซีนฉีดคนทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ แล้วคุณปิดซีลประเทศไม่มีให้นักท่องเที่ยวมายังไงมันก็มีสิทธิ์ที่จะระบาด
ค่ะ
มันคือเรื่องของคุณที่คุณจะต้องไปหาวิธีการในการควบคุมหลังจากเปิดได้แล้วประชาชนไม่มีใครอยากป่วย
ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพการบริหาร
ทุกคนอยากดูแลตัวเอง
ค่
ถ้าถ้าทำอย่า
ดีอยู่แล้ว
ะ
งนั้นเราก็จะเลิกจ่ายเงินเดือนหมอค่ะ
<laughs>